สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ได้ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ พร้อมใช้ได้อีกยาวๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ คันนี้รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อัลติสนะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ทั้งอึดถึกทนนะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉม minor change นะ เลขทะเบียนสวยๆเลยนะคะ แปดกไก่ทอผู้เท่า แปดเจ็ดเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจนไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ราคาค่าตัวนะเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้เงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์ด้วยนะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ คันนี้ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ปัดเงาสองสีแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อไฟสโตนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ยางปีใหม่เลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ การันตีให้เลยสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ โป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคม มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดูโอ วี วี ที ไอ นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้า มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัยนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบนะสำหรับตัวอัลติสนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะคันนี้ เลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำภายในให้อีกด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยลูกค้าขาพวกสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจนนะ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ รุ่นนี้นะคะอย่างที่นัดบอกขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ แล้วก็ตัวอัลติสนะคะ นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยวิ่งกันทีเป็นล้านล้านโลเลยลูกค้าขาเครื่องยนต์อึดถึกทนนะศูนย์บริการรองรับอยู่ทั่วประเทศนะคะ อะไหล่หาง่ายค่าไฟแนนซ์นะคะ ไม่สูงด้วยนะคะคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้มีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ติดตั้งมาให้ สอง จุดเลยนะคะ เลขทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่ทอผู้เท่า แปดเจ็ดเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูโครงสร้างด้านหลังของรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตตั้งฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ให้ดูหัวน็อตทั้งสองฝั่งนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งนะคะ โลโก้มีให้เห็นเด่นชัดนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวคานด้านหลังไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลย สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้าขาใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆเลยผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในสะอาดสะอ้านไม่ช้ำเลยนะลูกค้า แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้สวยๆเลยนะคะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้นะลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะคะ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ หัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีให้เห็นชัดเจนคานหน้ารถนะคะ ไม่มีรอยยุบรอยชนเลยนะ หรือว่าคานด้านในนะคะ สภาพเดิมๆ part อะไรมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะลูกค้าสวยมากนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิมๆนะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หรือว่า ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะมีเห็นเด่นชัดเลยนะคะ ใครสนใจแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ อัลติสนะคะมีให้เลือกเยอะเลยลูกค้าใครที่มองหาอัลติสอยู่นะเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะเลยนะคะคันนี้ก็เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี ราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ